แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเพลงนี้ครับนะครับผมเกี่ยวตรงที่ว่าใครโทรมาครับโทรมาทำไมนั่นแหละนะครับผมเพราะว่าเหมือนบางทีนะครับผมเราไม่ได้อยู่ใกล้มือถือของเราครับเราอยู่ตรงนี้มือถือเราอยู่นี่นะครับผม สวัสดีครับวันนี้เพื่อนๆก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับเพื่อนๆเคยฟังเพลงนี้ไหมครับหรือเคยได้ยินเพลงนี้กันหรือเปล่านะครับผมใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับ
ใครโทรมาครับโทรมาทำไมไม่อยากคุยครับอกหักครับ
ถ้าเพื่อนๆทันเพลงนี้หรือเคยได้ยินเพลงนี้มีคนแอบร้องตามแน่เลยนะครับถ้าเพื่อนๆร้องตามเพลงนี้ได้แสดงว่าเพื่อนๆไม่เด็กแล้วนะครับผม แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเพลงนี้ครับนะครับผมเกี่ยวตรงที่ว่าใครโทรมาครับโทรมาทำไมนั่นแหละนะครับผมเพราะว่าเหมือนบางทีนะครับผมเราไม่ได้อยู่ใกล้มือถือของเราครับเราอยู่ตรงนี้มือถือเราอยู่นี่นะครับผมแล้วก็เวลาใครโทรมานะครับผมเราก็ได้ยินเพียงแค่เสียงริงโทนหรือว่าเสียงเรียกเข้านั่นเองนะครับผมเราไม่สามารถรู้ได้ทันทีครับว่าใครโทรมาแต่วันนี้นะครับผมมีวิธีการตั้งค่าให้ iPhone ของเรานะครับผม iPhone ของเพื่อนๆนะครับสามารถที่จะเรียกชื่อผู้โทรให้กับเพื่อนๆได้นะครับผมโดยที่เพื่อนๆไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มนะครับผมทำยังไงนะครับผมเพียงแค่เพื่อนๆนะครับผมเข้าไปที่การตั้งค่านะครับผมโอเคงั้นเพื่อนๆทำไปพร้อมๆกับผมเลยดีกว่านะฮะ ติ๊กเข้าไปที่การตั้งค่าเลยครับเพื่อนๆปึ๊บ แล้วหลังจากนั้นก็เพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็หาที่เขียนว่าโทรศัพท์นะครับผมแล้วก็เป็นรูปโทรตรงนี้เนาะติ๊กไปเลยปึ๊บ นี่นะครับเขาก็จะมีเป็น Siri การและการค้นหานะครับผมแล้วก็การแจ้งเตือนสายโทรเข้านะครับเพื่อนๆดูตรงนี้ครับการอ่านชื่อสายเรียกเข้าครับติ๊กไปเลยครับปึ๊บ นี่นะครับปกติมันจะขึ้นว่าไม่เลยนะครับเวลาคือถ้าสมมติว่าเป็นไม่เลยเนี่ยถ้ามีคนโทรมาใช่ไหมครับเขาก็จะมีเพียงแค่เสียงริงโทนเสียงเตือนแต่จะไม่มีเสียงอ่านชื่อนะครับผมเราก็จะไม่รู้ว่าใครโทรมานั่นเองนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับผมติ๊กที่หูฟังเท่านั้นนะครับตอนที่เราใส่หูฟังเขาจะอ่านชื่อกับเรานะฮะคือพูดง่ายๆเขาก็จะไม่อ่านออกมาด้านนอกแต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆติ๊กที่รถและหูฟังนะครับผมคือมันก็ดังตอนที่เราอยู่ในรถเชื่อมลำโพงเชื่อมอะไรเราก็รู้ได้ทันทีเลยครับแต่ถ้าเพื่อนๆติ๊กที่เสมอนะครับผมจะติ๊กไว้ที่เสมอนะครับผมเพราะว่าเหมือนเวลาเราอยู่ตรงไหนเขาก็สามารถอยากอ่านชื่อกับเราได้เสมอนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆพอเราติ๊กไปที่เสมออย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวนะครับผมจะลองให้พี่โบอิงโทรมาหาผมนะครับว่ามันดังเป็นยังไงเนาะโอเคพี่โบอิงโทรมาหาผมหน่อย
พี่โบอิ้งมีเดีย J9
นะฮะ เพื่อนๆได้ยินเหมือนกับผมไหมฮะเขาก็จะพูดอย่างนี้เลยนะครับผมว่าแล้วแต่ว่าเราจะเมมชื่อนั้นยังไงนะครับของผมเมมชื่อแม่ไว้นะผมว่ามะโทรกลับบ้านแล้วนะครับผมป้าบอกโทรหลายครั้งแล้วไม่ยอมกลับนะครับผมดึกแล้วเสียงว่านะ Siri ก็จะอ่านยาวอย่างนั้นเลยครับเพื่อนๆอันนี้เพื่อนๆนะครับผมเอาไปปรับนะครับผมตั้งค่ายังไงนะครับผมอันนี้เพื่อนๆก็ลองปรับดูนะครับแล้วก็เมมชื่อยังไงนะครับผมให้มันเฟี้ยวๆได้นะครับเพื่อนๆลองทำดูนะฮะแล้วก็ถ้าสมมติสุดท้ายนี้เพื่อนๆต้องการจะ นนบอกเทคนิคไอ้นี่หน่อยไอ้นี่หน่อยนู่นนี่นั่นนะเพื่อนๆอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยเดี๋ยวผมนะครับผมจะลงไปอ่านแล้วก็หาข้อมูลเนาะมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็ถ้าสมมุติเพื่อนๆต้องการจะซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่งนะครับแนะนำตรงไปที่ J9 ทุกสาขา หรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line @J9 Phone Facebook J9 Phone เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมสุดท้ายนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ